วิธีการเปิดพอร์ต USB นะครับผมสำหรับรุ่นEpson นะครับผม TM-T82 นะครับ ตอนนี้ปิดเครื่องอยู่นะครับผมขั้นตอนแรกนะครับผม ให้กดปุ่ม feed ปุ่มนี้นะครับ ปุ่ม feed ปุ่มนี้ค้างไว้นะครับ แล้วก็เปิดเครื่องนะครับ ตอนนี้เครื่องมันก็จะ feed กระดาษขึ้นมานะครับผมเป็น self test นะครับ แล้วกดค้างอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่เครื่องมันก็จะเข้ามาเมนู 4 ตัวนี้นะครับผม สังเกตว่าจะมีเมนู 4 ตัวนี้ ให้เราเข้าไปที่เมนูที่ 3 นะครับผม คือ Customize นะครับผม Value Setting นะครับ คือ ให้เรากด 3 ครั้งแล้วครั้งที่ 4 กดค้างไว้นะครับ เป็นการ Enter นะครับผม จากนั้นมันจะเข้ามาเมนูมี 19 เมนูนะครับผม สังเกตที่เราจะไปเปิดพอร์ต USB นะครับ จะเป็นเมนูที่ 19 นะครับ Interface Selection นะครับ อันนี้ก็คือเครื่องจะ สามารถเลือกได้เลือกใช้ได้พอร์ตอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ LAN หรือว่า USB ตอนนี้ เราจะไปเลือกโดยการกด ปุ่ม feed 19 ครั้งนะครับ แล้วครั้งที่ 20 กดค้างไว้นะครับ สังเกตนะครับผมมันจะเข้ามาหน้า interface ของหน้านี้นะครับผมให้เราเลือกจะเอาเป็นอินเทอร์เน็ตหรือว่า USB นะครับผมในที่นี้ ผมจะเลือกเป็น USB นะครับ ก็คือกด feed 2 ครั้ง ครั้งที่ 3 กด Enter นะครับ โอเคครับผมสังเกตว่า มันจะ ขึ้นมาเป็น USB แล้วนะครับ ให้เราเข้าไปเช็คอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ามันอยู่ในเมนูไหนนะครับ โอเคนะครับผมตรงดอกจันมันอยู่ที่ USB นะครับ ก็คือตอนนี้คือเราสามารถใช้งานได้แล้วนะครับ ตอนนี้เราจะออกจากเมนูนะครับผมก็คือกดค้างไว้นะครับ แล้วก็ค้างอีกนะครับพอมาหน้านี้แล้วค้างอีก โอเค แล้วก็กดค้างอีกครั้งหนึ่งนะครับผมพออยู่หน้าเมนู4หลัก4เมนูนี้แล้วนะครับ โอเคครับผมถ้าไฟมันหยุด กระพริบอย่างนี้แล้วคือสามารถใช้งานได้ปกตินะครับ ต้องให้เป็นไฟสีเขียว ติดดวงเดียวอย่างนี้นะครับ โอเคครับผมเรียบร้อยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ